เสาเพ่งเล็งลักแล้วอสุรา ภูมิเมนอัสดาว่าไว้ จันเป็นสิบเอ็ดแก่ลาหูเร่า อาภัพอัปภาคให้โทษนั้นประเหินหิน สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาราศีกรกฎกันนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ แม้นานๆจะมาที สามสิบ ปีมาที ยังนำเอาความทุกข์มาให้อีกนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นความทุกข์เสมอไป อาจเป็นชายแก่พ่อม่ายอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าได้คู่ที่มีตำหนินะคะ หรือคนเก่าคนแก่ที่จากไปไกลเลย กลับมารักกัน กลับมาเจอกัน อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรืออาจจะได้คนที่ต่างวุฒิต่างวัย เพี้ยนภาษาต่างภาษาต่างถิ่นแดนไกล พ่อม่ายชายแก่นะไปเลี้ยงลูกคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเกิดขึ้นนะคะ หรือถ้าตรงๆเลยก็จะมีความทุกข์ในเรื่องของความรักคู่ครองหรือคนรักทำให้เราทุกข์อกทุกข์ใจ หรือในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองของเก่าของโบราณมรดกที่ดินเก่าๆเนี่ยอาจจะมาสู่ตัวตนของเจ้าชะตาก็ได้ ขายที่เก่าซื้อที่เก่าเนี่ยก็จะสำเร็จดังใจปรารถนา เพราะว่า สามสิบ ปีท่านจึงมาเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ในเรือนราศีมังกรนี้สักทีหนึ่ง เล็งเจ้าชะตา การให้คุณย่อมเกิดขึ้น เรื่องของความรักเนี่ยอย่าไปใส่ใจมาก มีรักมีทุกข์ ถึงไม่เล็งก็ทุกข์อยู่แล้วนะคะ แต่ก็อันนี้ก็อาจจะทุกข์มากหน่อย เป็นห่วงเขาก็เลยทุกข์ก็เป็นไปได้ ทำให้เจ้าชะตาเนี่ยไปห่วงกังวลว่าโอ้ชีวิตของฉันถูกตรึงไว้ด้วยความทุกข์ไม่ใช่ บางคนเนี่ยนะถูกตรึงไว้ด้วยทรัพย์สมบัติด้วยซ้ำโฉนดอย่างเงี้ยเต็มเซฟเลยไม่รู้ว่าที่ดินอยู่ที่ไหนบ้าง จะโดนเรียกเก็บภาษีเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เนี่ยมันเป็นความทุกข์ของคนมีทรัพย์ที่อาจจะเกิดขึ้นก็ได้ แต่ถึงอย่างไรก็ดีจังหวะที่งดงามของชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎก็คือตรีโกณหน้าหลังแก่เจ้าชะตา ซึ่งได้ดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวการเงินกุมกับดาวศุภเคราะห์สี่หกดาวพระพุธและดาวพระศุกร์และตรีโกณหลังด้วยดาวพระพฤหัสบดีที่ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์อัมพุคือภูมิโมชีโวโสโรและโสรา พันธุและปุตตาแรสุภาว่าสำคัญนะคะ มีวาสนาในเรื่องบ้านเรือนที่อยู่อาศัย ความเจริญความสว่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือหนุนนำ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้สิ่งดีๆเข้ามาอย่างมากมาย และได้มีโอกาสบวชพระหรือได้เข้าสู่พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเต็มตัวด้วย เพราะพระพฤหัสบดีสถิตอยู่ในเรือนสุภะตำแหน่งธรรมเกณฑ์ ได้ทั้งเกษตราธิบดี ได้ทั้งตำแหน่งธรรมเกณฑ์ ได้ทั้งตำแหน่งอุดมเกณฑ์อีกนะคะ งดงามยิ่งนัก ตรีโกณหลังแก่ลัคนา ดวงดวงนี้แค่ดาวพระพฤหัสบดีดวงเดียวเนี่ยก็ มีแต่ความเจริญความสว่างแล้วนะคะ และตรีโกณหน้าด้วยดาวกันเงินนะดาวพันธุนะดาวสัจชะนะในสุภภพไม่ดีข่าวนี้ก็ไม่รู้จะไปดีข่าวไหนแต่ในเรือนการงานเนี่ยมีดาวพระราหูสถิตอยู่ซึ่งมาจากเรือนมรณะระวังนะปิดกิจการโดยไม่รู้ตัวอะไรอย่างนี้เลยอาจจะเกิดขึ้นนะคะและเรือนการงานเนี่ยมาสถิตอยู่ในเรือนวินาศอีกนะคะเรือนวินาศนี่ไปไหนล่ะมาสะเทือนจนถึงเรือนปุตตะเลยโชคลาภวาสนาที่ควรจะได้นะอาจจะถูกบั่นทอนลดน้อยลงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนเนี่ยดาวพระอังคารพักราศีมาที่ราศีพฤษภนะคะในตำแหน่งราชาโชคและประเกษตรในเรือนลาภะ แม้ว่าจะพักราศีหรือเดินวิกลคติก็แล้วแต่แต่ก็เหมือนกับว่ามาย้อนหาสิ่งดีๆที่ยังตกหล่นอยู่นะคะแต่มากุมกับดาวพระมฤตยูด้วยดีๆเลยเสียเสียเลยนะการงานนี่ต้องระมัดระวังหรือมีโอกาสในเรื่องของการเดินทางไกลอันเกี่ยวข้องกับการงานหรือทำธุรกิจที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเปลี่ยนธุรกิจก็ได้หรือเปลี่ยนแปลงธุรกิจเดิมให้เป็นธุรกิจใหม่ก็ได้ธุรกิจออนไลน์ติดต่อต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลก็จะเกิดขึ้นเพราะถึงอย่างไรก็ดีดาวพระอังคารนี่ได้ตำแหน่งราชาโชคร้ายจะกลายเป็นดีดาวพระราหูเนี่ยแม้ว่าศัตรูปองจะคอยจองทำบีทาแต่มารเมษและตุลไหนมังกรนี่ดีจริงเอ่ยนะคะอาจารย์ก็ยังมีความมั่นใจว่าจะผ่านพ้นจากอุปสรรคต่างๆได้โดยการพลิกชีวิตยังได้เลยหรือธุรกิจงานเงาหรือธุรกิจที่ ช่วยเหลือคนแบบลับๆก็ได้ธุรกิจกลางคืนก็ได้อาจจะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยพลิกฟื้นชีวิตขึ้นมาเพราะเรามีดาวพระพฤหัสบดีดาวพระอาทิตย์ดาวพระศุกร์ดาวพระพุธที่มาจากสุภภพตรีโกณ หน้าและตรีโกณหลังและเล็งด้วยดาวพระเสาร์ที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอาจารย์มีความมั่นใจว่าชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎแม้จะเจออุปสรรคปัญหาต่างๆแต่ก็เป็นไปในทางที่ดีแน่นอนแต่ให้ใจเย็นๆเพราะดาวพระพฤหัสบดีจะเดินหน้าเต็มที่หลังวันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแม้ว่าเจ้าชะตาจะผ่านวิกฤตมามากมายแต่วิกฤตในช่วงนี้ก็ไม่รุนแรงเท่ากับที่ผ่านมาตอนที่ก่อนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรอกต่อไปนี้นะสุภกรรมลาภะอะไรอะไรก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะคะก็ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ก็ขอให้ชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎ ผ่านพ้นจากความทุกข์อกทุกข์ใจต่างๆได้ และมีความสุขสมปรารถนาหลังจากเดือนธันวาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า ได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ